เหนื่อยอ่ะทุกคน
ทุกคนสวยมากนี่ค่ะทางนี้เห็นไหม สวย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 
สวยมาก
ฝั่งนี้สวยกว่า ที่นี่สวยกว่าทุกที่ที่ไปมาวันนี้นะ ถ้าเราจะมาได้รูปตอนนี้ที่นี่เราก็ออกจากบ้านตอนหกโมงครึ่งก็ได้นะ จริงๆแล้วอะ <laughs> หน้าม้าคือเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนี่ มาแล้ว เจอรถนะ ไปแล้ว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 